โอ้โห ดำมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องไอไอนะคะ ดำไหม ทุกคนเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย ขอขอแป๊บนึงนะคะ ขอตั้งกล้องหน่อยเอาเข้ามาเข้ามา โอเค ประมาณนี้เนาะ วันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมารีวิว ติ๊กตักติ๊กตักนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวตัวนี้ โอ้ยดังมาก ตัวนี้นะคะเป็น เป็น เป็น อะไรไม่รู้ <laughs> เรียกว่าอะไรนะจะไม่ได้แหละ เรียกว่าอะไรอะ ปะ เรียกว่าอะไร
โรลเลอร์สเก็ตใช่ป่ะ
โรลเลอร์เบลด
เออโรลเลอร์เบดเออเออ
เอ อ อันนี้แปลว่าโรลเลอร์เบลดนะคะอันนี้คือโรลเลอร์เบลดอันนี้นะคะเป็นยี่ห้อ
เออโรลเลอร์เบด
ยี่ห้อเดียวกันกับไอ้นี่เลยนะนี่ ยี่ห้อเดียวกันกับ ตัวไอ้สเก็ตบอร์ดนะคะ
เรามีสเก็ตบอร์ดแล้วแต่ยังไม่
ใช่
เดี๋ยวเราจะซื้อไอ surf
surfboard
เดี๋ยวเราซื้อ surfboard ต่อ
surf ก็เป็นสเก็ตบอร์ดนั่นแหละ แต่แค่มันเป็น surfboard ที่มันตึกตึกตึกได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นของ Oral ไม่ใช่ดิ มันมียี่ห้อ นี่คือยี่ห้อมัน เขาบอกมีการแจ้งเตือนด้วยนะคะ บอกว่าคำเตือนถ้าไม่ใส่อุปกรณ์เสริม ความปลอดภัยอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ อันนี้ ติงตัวนี้นะจ๊ะ นะคะ แต่เราไม่ได้ซื้อเสริมมานั่นเอง เสริมอุปกรณ์ อันนี้นะคะคือ เอ่อ ที่มันเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าอะไรนะปะ
อืม
ตัวเบรกเนี่ย เบรกปื๊ดมันจะเบรกเว้ย เดี๋ยวเนี่ยเบรกเนี้ย มันเบรกอยู่นะคะ แล้วก็มีอีกข้างนึง เราเราเล่นเป็นแล้วนะทุกคน เราเล่นเป็นแล้ว ทุกคนอาจจะบอก เฮ้ย เล่นเป็นได้ไง เพิ่งมาถ่ายคลิป <laughs> เดี๋ยวเรานะคะจะมาสอนด้วยนะคะ ในการ เอ่อทำอันนี้ เรียกว่าอะไรนะ เล่นโรลเลอร์เบลด นะ ในการใส่เนี่ย อันเนี้ยยากมาก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยใส่ตอนนี้เรามาแน่นก่อน
ไม่กล้าใส่ พรุ่งนี้ก็
ตอนเช้าๆหน่อย
เราต้องตื่นหกโมง
ใช่เราต้องมาเรียน
ใช่เรียนประมาณเก้าโมง แล้วเราก็ต้องมา เรียนเก้าโมง
โรงเรียนเรา โรงเรียนเราเปิดวันไหนเซนฟัง
สิบห้า
โรงเรียนเราเปิดสิบห้าโรงเรียนอื่นเขาเปิดกันหมดแล้ว
เปิดหมดแล้ววันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้
อ่า
เอ้ยไม่
วันนี้วันนี้ใช่เขาเปิดไปแล้ววันพรุ่งนี้
วันนี้เหรอ วันนี้เขาเปิดวันนี้ค่ะทุกคน
แต่เรายังไม่เปิด
ในการใส่เนี่ยยากมากนะจ๊ะ แล้วก็คืออันนี้นะคะ มียี่ห้อ อันนี้มาจากโลตัสนั่นเองนะคะ หนูไม่รู้ว่าอันนี้เราเคย ซื้อมาจาก หนูจำไม่ได้ใบอยู่ไหน มันมีใบอยู่อะ เดี๋ยว มีปะ ไม่ใช่ใบสเก็ตบอร์ดมันมีใบสเก็ตบอร์ดอยู่
ไม่รู้อยู่ไหนนี่ไงใบเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่สเก็ตบอร์ดอันนี้ใบนี่โรลเลอร์เบลด
ใบโรลเลอร์เบลดเนี่ยใบ
อันนี้ใบโรลเลอร์เบลดนะคะเขามีอุปกรณ์ให้ประประกอบอะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะอยู่หน้า
อืม
เนี่ยเห็นไหม
เขาขาย
เนี่ย
เนี่ยขันได้เนี่ย
ไข
ขายได้
สามารถเอาเอ่อที่เบรกออกได้นะ เนี่ยเอ้ยทุกคน เขามีในการนี้ด้วยสอนสอนในการเล่นนะคะ อันแรกเขาบอกว่าให้เรา โหยาก ดูดิ โหมือหมดเลยเบอร์เบอร์ปะ นี่นะคะ เนี่ยมันยากมากทุกคนแล้วซึ่ง เราทำได้แล้ว เพราะเราเล่นมาแล้วเมื่อกี้ ไม่เราฝึกมาแล้ว นะคะอันนี้นะคะก็จะมีขั้นตอนที่หนึ่งให้เราลากเท้าไปหนึ่ง นะคะแล้วก็สองจริงๆมันต้องให้เอ่อยกขาข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทุกคนสมมุติหนูใส่ล้อระเบดอยู่นะ อ่ะ ทุกคนมองมองที่เท้านะให้เรานะคะไปพิงกับกำแพงอะไรก็ได้ทุกคนแล้วก็หนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยให้ยกยกเบาๆก็ได้ไม่ต้องยกถึงขนาดนี้นะคะให้ยกหนึ่งสองสาม สี่ถ้าเราคล่องแล้วนะคะให้เรานะคะให้ผู้ปกครองมาช่วยด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้เกิดเกิดอันเป็นเกิดเป็นอันตรายกับเด็กหรือว่าเอ่อพี่ๆได้นะคะ อันแรกนะให้เรานะคะเอาขานะคะถ่ายเป็นข้างนึงถ้าเราชินกับไอ้ตัวนี้แล้วนะ ให้เรานะคะถ่ายข้างนึงแล้วก็ถ่ายไปหนึ่ง แล้วก็ถ่ายหนึ่งถ่ายหนึ่งถ่ายหนึ่ง จริงๆห้ามถ่ายแบบอย่างนี้นะให้เราลองถ่ายหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งสอง ถ่ายถ่ายสองแล้วก็สามแล้วก็สี่เงี้ยไปเรื่อยๆนะคะแล้วทุกคนเราเอ่อถ้าใครยังไม่แข็งนะคะให้ผู้ปกครองช่วยอุ้มนะคะแล้วก็ ลากถ้าถ้าใครไม่มีอุปกรณ์เสริมนะคะถ้าใครมีอุปกรณ์เสริมก็ต้องระวังด้วยนะคะให้ผู้ปกครองนะคะ เอ่อเรียกว่าอะไรให้ผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครองดูแลนะคะแล้วก็คือถ้าเราใส่เสริมเนี่ยหนูไม่มีเสริมนะคะหนูไม่มีเสริมนี่อันตรายมากนะคะเขาบอกว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยอุปกรณ์เสริมเนี่ย สีแดงเห็นปะเนี่ยแหละ เนี่ย มันก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากซื้อเนี่ย ให้ทุกคนอะถ้าใครเป็นโตเหมือน ใครโตเหมือนหนูแล้วนะคะ จะมีหนูไปซื้อมาจากโลตัสจะมีไซส์ประมาณสามสิบแปดกับสี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้นะคะยืดหดได้นั่นเองนะคะ ในการยืดหดนะคะ เดี๋ยวหาก่อน นี่นะคะคือการยืดหดนี่เห็นไหมทุกคน ทุกคนเนี่ยจะมีตรงนี้ ให้เราเปิดตึ๊บ เปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดทึบอย่างนี้ฮะแล้วถ้าเราปรับเสร็จแล้วให้เราปิดตรงนี้นะคะ ในการปรับเนี่ยให้เราเปิดตรงนี้ก่อนนะ แล้วค่อยดึงดึงออกนะคะ ตรงหัวดึงปุ๊บเสร็จแล้ว ถ้าเราอยากล็อกให้เราล็อกเลยค่ะนะคะประมาณนี้เนาะมันจะมีไซส์แต่ละไซส์ให้เราปรับนี่เอออยู่ไหนอยู่ไหนนะคะก่อนนะ อยู่ไหนอะหนูไม่ใช่อันนี้อ๋อนี่นี่นี่ไงมีสีด้วยค่ะ มีปรับสีนี่ มันจะมีเห็นไม่ค่อยเห็นลอยๆเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะมีปรับหนึ่งสองสามสี่นะคะ มองไม่เห็นแน่เห็นปะเนี่ย กดกด มืดเลย เนี่ยมันจะมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะหนึ่งมันก็มองไม่เห็นอยู่ดีอะ <laughs> นะคะ ก็คืออันนี้ให้เราดูก่อนนะคะ ว่าน้องอ่ะเล่นได้หรือเปล่า ถ้าน้องเล่นได้นะคะ ก็ซื้อได้นะคะ ไม่มีอะไรไม่ได้บังคับนะคะ ซื้อได้ถ้าใครเล่นยังไม่เป็นก็ซื้อได้แต่ว่าให้ผู้ปกครองช่วยดูแลด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าใครยังไม่เล่นไม่เป็นเนี่ย ตอนที่หนูไปซื้อมาเนี่ย หนูก็ยังเล่นไม่เป็นนะคะ ตอนนั้นก็แบบพี่เขาถามว่าเล่นเป็นหรือยังครับ แล้วหนูก็บอกยังค่ะแล้วคราวนี้หนูก็ซื้อมาก่อนแล้วค่อยมาฝึกที่บ้านนะคะ ฝึกที่บ้านจนหนูได้แล้วนะคะ ได้แบบ เพื่อนหนูเร็ว แต่หนูค่อยๆนะคะ เดี๋ยวล้มนะคะ ก็หนูไม่มีอุปกรณ์เสริมนั่นเองนะคะ ก็แค่นี้กันนะคะ อย่าลืมกดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูนะคะหกโมงป๊าปลุกด้วยนะ โอเคไหมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย